ก็มาคุยมาเล่ากันนะ
อืม ค้างเลย
อืม
Oh, mom! Oh, mom!
ค้างเลย
아, สวัสดีค่ะ
กระตุกเลย
เขาบายบายเอ๊ะก็สวัสดี
ขอบคุณค่ะ อาซอ hi ขอบคุณค่ะ thank you mom hi <laughs> สวัสดีค่ะ
Hi เน็ตไม่ดี มัม มัม มัม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Mom
อันนี้ใครกามินเหรอ
ขอบคุณค่ะ
กามินใช่แล้วเนี่ยเขาวันนี้เขาทำผม วันนี้เขาทำผม ผมสวย
สวยมาก
วันนี้เขาทำผมแบบว่า
อื ม
ขอบคุณค่ะ
สวยสวยจนจำเขาได้เลย อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาซอ
สวัสดีค่ะ
เออ
hi
อืม
ฟังไม่รู้เรื่องนะพี่เต้นั่งอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเธอคุยไปดีกว่ามั้ง
อืม
Happy birthday to you อาซอ
ทรงเดียวกันเลย
Yes.
ทรงเดียวกัน
Charlie, wait, wait, wait. I, you and me same.
อืม
따단, 따다다다단.
ว้า อืม ซินเดอเรลล่าใช่ไหม
Yeah.
เฮ้ยอันซินเดอเรลล่า
Yeah, Charlie same.
อืมแต่ชาลีสวยมากกว่ากามิน
Yeah.
เข้าใจไหม อืม
Yeah, สวยสวยมาก
อย่าอืม
Charlie very beautiful.
สวยสวยชาลีสวยมากกว่าเยอะเลย ย่า
What are you doing?
ทรงเดียวกันจริงๆเลยนะเมื่อกี้
You eating, eating?
อื มกำลังดู
กินข้าวยัง
อีทไม่ทันแล้วเมื่อกี้ร้องเพลงไปอย่างเดียว กินแล้วครับ
กินแล้ว
ถามได้กินข้าวยัง
กินข้าว
อ่ากินแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อืม
อ่าฮะ
ไอ้ยะทำไมวันนี้เขาสวยจังวะไหวลูก
ลูกจะทำผม
อืมสวยทุกวันอยู่แล้วแหละแต่วันนี้ สวยแบบแปลกไป อืม อืมอย่าเข้ามาเยอะเขินแม่แม่อยู่ แม่อยู่ตรงนี้
งั้นก็เดี๋ยวแม่ไปแอบก็ได้ให้แม่ไปแอบแม่ไปแอบก่อน
เออ แม่ไปอาบก่อน ให้วัยรุ่นเขาคุยกัน
วัยรุ่นคุยกันวัยรุ่น
อืม อื
Where mom, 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 where go?
ม อืม my home
Charlie. Ah, you're home, Charlie.
yeah
วันนี้ฉันนายฉันยังในบ้างอ่ะฉันยังในบ้าง맞나?
เขาพูดว่าอะไรนะ
วันนี้ฉันยังไม่
You say again please please please
Wait, wait, wait. 나 이거 써놨는데.
อ๋อโอเคโอเคกามินอ๋อวันนี้เป็นอย่างไรบ้างใช่ไหม
야.
No How was your day Happy happy มากๆอืมร้องเพลงเหนื่อยมาก
What are you doing?
ทำอะไรกันอยู่
We are breathing.
Waiting?
Breathing.
เฮ้ยอย่าไปกวนเขา
Oh, good.
หายใจ
หายใจอะ
สวยมากนะครับผม
เก่งจังเลย
วันนี้เหนื่อยไหมวันนี้เขาเข้าใจแล้วเหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
Tired today?
Ah, no, no. I'm okay. I'm okay. Very, very good.
อืม
Yeah.
แม่ไม่อยู่แล้วหน้าใกล้ได้ แต่ลืมไป
ลืมไปเลย
หลานอยู่
ร้าน
อืม อืม
มันอยู่ไกล
อืม นี่เรากำลังนั่งดูอะไรอยู่เนี่ยก็ว่าแล้วทำไมมันดูแล้วมันเพลินจังเลยใช่ไหม เนี่ยกำลังวัยรุ่นเรากำลังดูคนสวยอยู่
คุณวัยรุ่น
อืม
Charlie, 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 come, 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 please. Okay, come. Okay.
อาเธอร์ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ ถือว่าไม่เห็นไปแล้วกันโอเคจับมือ
ไม่เห็นอะไร
เออถือว่าไม่เห็นไปแล้วกัน กามิน
What?
กามิน
Why?
again please
Come on, come on.
อืม อาเธอร์ อ่า
어? 뭐야?
อืม ไม่มีอะไรไอ้หนู
ไม่มี ให้หนูอะ
อืม ไว้โตค่อยกลับไปย้อนดูอีก10 ปี
What? 10 ปี
<laughs>
ก็คือ
อ่า
อาเธอร์21
ใช่อาเธอร์21ค่อยไปดูนี่เขากำลังอะไรดีใจสติกเกอร์เหรอหรือว่าอะไร เขาชอบไปแล้วเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราค่อยถามเขา อืม เนี่ยเรามานั่งดูเขา อืม
ทำหน้า
อืม
마마트.
นั่นแหละ แล้วได้ถือ
Where?
อืม ให้เขาดีใจไปก่อน แล้วเขาดีใจเสร็จค่อยคุยกับเรา อืม
No.
อีกไม่เกินชั่วโมงอ่ะเธออืม
ไม่เกินชั่วโมง
อืม อ้าว
Again? Again kiss.
เอ๊ะ อืม
เออเนาะ
ถามในพรุ่งนี้ทำอะไร
Tomorrow, what are you doing?
Tomorrow? Charlie thinking.
Charlie thinking
Charlie thinking.
Charlie thinking แปลว่าอะไรวะ ชาลี คิด
Charlie thinking
Charlie thinking
ก็คือ
เยอะชื่อ
ชาลีคิด
พรุ่งนี้ อ้าว เธอ ฉันอยู่กับอาเธออยู่ อืม ถือว่าไม่เห็นโอเคปะ
โอเคโอเค
เออ
เฮ้ยฉันไม่เห็นอะไรเลย
อืม อืม เขาได้
ทำไมแสงมันดับ
เขาน่าจะได้สติ๊กเกอร์อะไรนั่นแหละ อ่ะเรานั่งดูครับอ่ะปิดตาดูไปอ่ะ
อืม
프로모터
ร้องเพลงฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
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 ฉันมา 4%
4% ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมนั่งดู ผู้ใหญ่จีบกันผ่านออนไลน์
อืม
เออ
ใช่
프라모트.
เออ
프라모트, thank you so much. Thank you.
Thank you
Thank you.
อืม
Oh, many viewer, very many viewer. Charlie, Charlie. Oh my God, thank you, Charlie.
เอา
เราต้อง bye bye เลยใช่ไหม3%ละ
เออไม่เป็นไรเรานั่งดูเขา มีความสุขนะเออ
อืม โอเค
เออ
อ่า
เขายังดีใจกับสตุกกี้อยู่
อืม
เด็กอยู่ครับผมเด็กอยู่ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ ขอแน่คุยกับเพื่อนๆก่อน เออ เฮ้ยส่งมาไหมติ๊กเกอร์ประวานอ่ะแน่จริงก็ส่งมาอีกดินี่เราเป็นแบบนี้เออ
โอเคเราต้องเป็นด้วยปะ
เออ ขอบใจมาก
ขอบใจมาก
เออเฮ้ยฉันเมื่อกี้อยู่ได้ universe I ได้ปาโลมาเฮ้ยขอบใจมากส่งมาไหมก็ไม่รู้ติ๊กเกอร์เออส่งมาอีกดิเออเออเอาเป็นว่านี่2%แล้วเออ
1%แล้วทุกคน
1%แล้ว ก่อนจะหมด1%เออขอบใจมากประวานเออ กาเมน
Right.
now 1% happy happy good night today
Oh my God. Okay, okay, okay. Thank you.
ขอบใจ
Bye bye.
ผมขอบ ใจทุกคนก่อนเพื่อนๆทุกคนน่ารักมากผมขอบคุณเพื่อนๆจริงที่วันนี้อยู่ดูด้วยกันทรมานอยู่ฟังผมร้องเพลงหลายชั่วโมงดีใจมากที่วันนี้ได้ร้อง เออขอให้ทุกคนมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตไปไหนก็มีแต่ความสุขเธอเรารีบบอกให้ทุกคนมีความสุข
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอ่ะ
เออ
มีความสุขโอ้ ชาลี Thank you. Bye bye.